โยสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Everything Review of the World เปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่า สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รีวิวความรู้สึกหลังดูนะครับ ของเรื่องโคนัน The Movie ที่ 25 หรือโคนัน The Movie เจ้าสาวฮาโลวีนนั่นเองก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับมีสปอยแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูโคนันนะครับ ก็ ให้กลับไปดูไปดูก่อนก็ได้นะครับ หรือ เรียกว่ายังไงดี เอาคลิปนี้เป็นการพิจารณาแล้วกันว่า คุณควรจะไปดูไหม แล้วก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคลิปที่เป็นความรู้สึกหลังดูรีวิวของผมเนี่ย ก็จะเป็นการสปอยหมดเลยนะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นบางคลิปที่เราอาจจะมาแค่แชร์ความรู้สึกก็ได้ มาเข้าเรื่องกันที่ เรื่องของโคนันกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับโคนันภาคนี้เนาะก็ บอกก่อนเลยว่าสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็มีความซับซ้อนของเนื้อเรื่องเป็นอย่างมาก ก็คือมีการแบบพลิกไปพลิกมาเนาะในตัวของซีรีส์ที่แบบว่า เราไม่ได้เห็น การสืบสวนคดีแบบนี้มานานแล้วเหมือนกันที่แบบว่า สนุกสนุกแบบนี้ เพราะว่าซีรีส์ The Movie หลังๆนะครับ ของโคนันก็ต้องยอมรับเลยว่าไอ้ภาคกระสุนไอ้ภาค24 23นะครับ ก็ มีการที่แบบว่า drop อารมณ์ของตัวหนังลงไปหน่อยนะครับ แบบเน้น ในเรื่องอื่นมากกว่าที่แบบว่าจะมีปมของคดีเนาะแล้วก็การพลิกไปมา ก็ มาที่เรื่องย่อกันก่อนดีกว่า ก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูโคนันนะครับ ก็เราจะพูดก่อนเลยว่า เรื่องย่อของโคนันภาคนี้นะครับ มีอยู่ว่าที่เมืองชิบูย่ากรุงโตเกียวนะครับ ที่กำลังคึกคืนด้วยเทศกาลฮาโลวีนเนี่ย งานแต่งที่กำลังถูกจัดขึ้นนะครับ โดยที่ชิบูย่าเนาะโดยมีคุณผู้หมวดซาโต้ที่อยู่ในชุดแต่งงาน ขณะที่โคนันแล้วก็แขกรับเชิญนะครับ คนอื่นๆเนี่ยได้ไปร่วมงานก็จู่ๆนะครับ มีผู้ก่อการร้ายนะครับ โผล่เข้ามาในงาน แล้วก็ผู้หมวดทาคางินะครับ ก็ได้พยายามที่จะปกป้อง คุณซาโต้เนาะที่เป็นเจ้าสาวของเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ และทุกอย่างก็ดันเชื่อมโยงกับมือวางระเบิดที่ได้หลบหนีออกมาจากเรือนจำนะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ แล้วก็การไขปริศนาในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรและการอันยาวนานที่มีเสียงระฆังวิวาในเทศกาลฮาโลวีนของพวกโคนันจะเป็นยังไงต่อไป โคนันและผองเพื่อนจะเผยตัวจริงของคนร้ายในครั้งนี้ได้หรือไม่ ก็ต้องไปติดตามกันในโคนัน Movie ที่ 25 นะครับเจ้าสาวฮาโลวีน เอาง่ายๆตอนนี้ผมนั่งอ่านสคริปต์อยู่นะครับทุกคนก็ถ้าใคร คิดว่าเอ๊ะ ผมนั่งอ่านสคริปต์ไหมผมนั่งอ่านสคริปต์อยู่นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า หลังจากนี้นะครับเราจะสปอยกันไปแล้ว ก่อนหน้านี้เราแค่พูดความรู้สึกหลังดูนิดหน่อยนะครับ กับตัวของ เรื่องย่อให้คุณได้เข้าใจถึง เนื้อหาของภาคนี้ ให้รู้เรื่องนิดนึง แต่ความจริงแล้วนะครับ อันนี้คือสปอยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าความจริงที่ผมได้เล่าเรื่องย่อไปเนี่ย มันเป็นความจริงที่แบบ เหมือนโคนันเขียนเรื่องย่อในวันที่1เมษายนนะครับ วัน April Fool Day คือความจริงที่แบบเราได้เห็นเนี่ย มันแค่ประมาณ 10% ของเรื่อง 10% ของเรื่องเลย อันนี้คือแบบเปิดเรื่องมาก่อนที่แบบจะเข้าเกริ่นแบบว่า เข้าสโลแกนมันนะว่าถึงตัวจะเป็นเด็กแต่สมองยังคงเดิมชื่อของเขาคือนักสืบจิ๋วโคนันแบบนั้นเลย ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า <laughs> มันตลกนะทุกคน เพราะว่า เป็นการที่แบบว่าตลบหลังคนดูอย่างเราได้แยบยลมาก เพราะตัวอย่างออกมานะครับ เราก็คิดว่าเป็นการเล่าแบบ เฮ้ยผู้หมวดทาคางิจะโดนถูกปองร้ายไหม ผู้หมวดซาโต้จะแบบ ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าใน หน่วยของตำรวจสืบสวนเนี่ยก็มีคนที่รักผู้หมวดซาโต้ เป็นอย่างมากนะครับ แบบว่ามั่นหมายว่าจะจับจองให้ได้ แต่ก็อย่างว่านะครับ ผู้หมวดทาคางิเราเนี่ยก็สามารถกุมใจของผู้หมวดซาโต้ไว้ได้นะครับผม ในตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าในตัวของมูวี่เนี่ยมีการที่จะหยิบตัวของอามูโร่ซีโร่หรือฟูรุยะ มาเล่านะครับ แล้วก็กลุ่มของเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในกลุ่มของ5พยัคฆ์เนาะก็ต้องพูดก่อนเลยว่าเป็นการเล่าเนื้อเรื่องของ กลุ่มพยัคฆ์ที่ เรียกว่าโปรยเข้ามาได้เนียนมากๆเลยนะที่แบบว่าเหตุการณ์มันแบบว่าเกิดขึ้นก่อนหลังหรือว่าเกิดอะไรขึ้นใน1สัปดาห์ที่ตัวของ เรียกว่าคนที่ผู้หมวดซาโตนะครับเคยชื่นชอบก็คือ ตัวของเพื่อนของคุณซีโร่นะที่แบบว่าเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้แล้วกันเนาะก็นั่นแหละคือตัวผู้หมวดซาโต้ได้ร่วมงานกับคนคนนี้เนี่ยก็ ใน1สัปดาห์ใช่ไหมเขาก็จะ แบบ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ในหน่วยของ5พยัคฆ์เนี่ยตอนนี้เหลือแค่อามูโร่แค่คนเดียวละคนสุดท้ายเพราะว่าตัวของอามูโร่เนี่ยก็เรียกว่าดวงแข็งหรือว่าดวงดีก็ไม่รู้นะครับหรือ ดวงกินเพื่อนก็ไม่รู้ตอนนี้ก็ เหลืออยู่แค่คนเดียวแล้วแต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสาเหตุการตายของแต่ละคนเนี่ย ล้วนแต่อยู่ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งนั้นเลยก็ คนคนนึงก็ ตายด้วยระเบิดเนาะอีกคนนึงก็ตายด้วยระเบิด อีกคนนึงตายด้วยอุบัติเหตุแต่อีกคนนึงเนี่ยก็สำหรับใครที่ดูโคนันนะครับก็จะเข้าใจว่าทำไมตัวของ อามูโร่กับตัวของครอบครัว ไอ ตัวของ นั่นแหละมันทำไมถึงชอบแบบเจอแล้วก็ทะเลาะกันตลอดนะครับก็ด้วยสาเหตุที่ว่าถ้าใครดูในซีรีส์นะครับเราก็จะเข้าใจว่าทำไมมันถึงโกรธกันก็ ไปดูกันได้นะครับ ผมไม่อยากสปอยไว้เยอะ เหลือไว้บ้างเหลือไว้บ้าง ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ตัวร้ายในภาคนี้เนี่ยคนร้ายในภาคนี้เนาะก็เป็นมือวางระเบิดที่เรียกได้ว่า แบบก่อภัยไปแบบทั่วโลกเลยจริงๆเนาะก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับที่เราได้เห็นว่ามีแรงจูงใจนะครับในการที่มา ทำไมต้องระเบิดญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าก็หน่วย5พยัคฆ์นี้ก็ฝีมือร้ายกาจที่ทำให้ตัวของคนร้ายนะครับ ต้องมาระเบิดได้เลย อ่ะฮะ แต่ก็ต้องขอบคุณประชาชนต่างประเทศนะต้องเรียกแบบว่าตัวละครที่ไมดารินนะครับได้ไปให้เสียงพากย์ซึ่งเราไม่น่าจะได้ผมไม่น่าจะขึ้นรูปตัวละครได้นะแต่ก็ต้อง บอกเลยว่าตัวของที่ไมดารินไปพากย์นะครับเขามีแรงจูงใจวะแรงจูงใจหรือว่าแบบประสงค์ดีแล้วกันเป็นเรียกประมาณแบบ ประชาชนแล้วกันเนาะที่แบบ ไม่ค่อยแบบไว้ใจตำรวจอะใช่ไหมแบบมันไม่ไว้ใจตำรวจอะถึงก็แบบต้อง ก่อเหตุแบบเรียกว่ายังไงนะสร้างอีเวนต์แบบใหญ่ๆเลยนะครับที่แบบว่า ทำให้ตัวของ ผู้หมวดทาคางินี่ก็ต้องถือว่าแบบถือก็แบบว่าลำบากเหมือนกันที่แบบต้องปลอมตัวเป็นคนรักเก่าของผู้หมวดซาโต้นะครับ ก็เรียกว่า ปมของคู่นี้ก็เอาจริงๆก็ผู้หมวดซาโต้เขาก็ไม่ได้อะไรมากหรอกครับผู้หมวดทาคางิก็ด้วยเหมือนกันก็คู่นี้เขาก็รักกันดีนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคู่รักในโคนันเนี่ยก็ทำให้คนดูอย่างผมนะครับแบบว่าเกิดความอิจฉาเป็นอย่างมากเลยที่แบบว่าเฮ้ยคือคู่รักมันมีหลายคู่มากเลยนะครับในเรื่องนี้แต่ก็แบบเราจะเห็นบทเด่นๆได้เลยนะครับว่าภาคของการชูตำรวจขึ้นมาของ หน่วยที่1เนี่ยถือว่า สุดจัดจริงๆภาคนี้ แล้วก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าโมริโคโกโร่นะครับไม่นิทาได้ไหมวะ ก็นิทานะครับทุกคนแต่เรียกว่าเป็นการโดนถูกตัดบทเนียนๆเนียนๆแล้วกัน ซึ่งทำไมถึงโดนตัดบทเนียนๆนั้นก็ ไปดูในโรงแล้วกันนะครับก็ไม่อยากสปอยไว้เยอะก็เรียกว่าอุบัติเหตุเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้ขั้นร้ายแรงถึงกับว่าเสียชีวิตหรอกก็ไปหยอดข้าวต้มอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ อ๋อแล้วก็มันมีเกร็ดเล็กๆด้วยนะที่แบบว่าทำไมแบบไอ้ช่วงที่แบบนอนโรงพยาบาลอะแล้วแบบตัวของ โมริเนาะมันถึงแบบตื่นเร็วขนาดพยาบาลยังแบบสงสัยเลยว่าแบบเอ้ยทำไมฤทธิ์ยาชามันหมดเร็วอย่างนี้ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า โมริโคโกโร่คงน่าจะต้องแบบว่าใช้น้ำยานอนหลับนะครับหรือว่า ยา ตัวยาที่แบบว่า ลดอาการเจ็บนะครับแบบ มันเรียกว่าอะไรนะไอตัวยาลดอาการเจ็บอะ ฮะ ใช่ก็ประมาณแบบต้องใช้มอร์ฟินในขนาดแบบเยอะเลยนะครับเพราะว่าตัวของ โมริโคโกโร่นะครับเราก็จะรู้ว่าโมริโคโกโร่นิทาเนี่ยได้ฉายานี้มาจากการที่โคนันนั้นยิงยาสลบทุกครั้งจนกลายเป็นภูมิต้านทานตัวยาสลบไปนั่นเอง ก็ สำหรับ movie นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่ แบบว่า ไม่มีอะไรให้แบบดูน่าเสียใจเลย แบบดีแบบเอาง่ายๆนะผมดูแล้วมีความแบบ พีคขึ้นตลอดของเนื้อเรื่อง ถึงช่วงแรกๆนะครับอามูโร่จะให้โคนันนะครับ เหมือนเป็นเบ้คอยเก็บกวาดให้แต่สุดท้ายนะครับ ตัวอามูโร่ก็ออกมาช่วยนะครับเขาตอนแรกผมก็คิดว่าอามูโร่ นายนี่มันใช้คนเก่งได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่สุดท้ายนะครับเขาก็ออกมาช่วยนะครับ แล้วก็มีซีนบู๊เนาะที่แบบว่าเรียกว่าเหนือมนุษย์ขึ้นแทบทุกวันทุกวันแล้ว อย่างในภาคที่แล้วนะครับเขาก็โผล่มาเนาะมาต่อยกับตัวของไอ้ครอบครัวไอ้นั่นอะที่แบบ ไอ้เนี่ยเหมือนกันอะไอ้ผู้ชายที่อยู่ FBI อะนั่นแหละก็มาต่อยเหมือนกันนะครับ ก็ไปต่อยกันรางรถไฟก็ไม่ใช่เรื่องเหมือนกันนะครับไอ้ฉากใน movie นี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นซีนต่อสู้ที่แบบผมอยากให้ทุกคนไปดูมากเลยว่ามันเริ่มเวอร์ขึ้นทุกวันทุกวัน เราได้เห็นตัวละครของ โคนันนะครับ เริ่มแบบว่าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาอีกแล้ว บางทีเขาอาจจะเป็น Inhuman ก็ได้นะครับเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าในตัวของหลังจากใครนะครับที่ดูตัวของซีรีส์ ไม่สิ movie นี้จบนะครับ ก็ อยากให้ฝากไปติดตามเนาะในตัวของ วันสบายๆนะครับของซีโร่นะครับผมก็กำลังฉายอยู่ใน ทาง Netflix หรือตอนนี้ก็น่าจะลงได้แล้วมั้ง แต่สำหรับตัวผมนะครับที่วันนี้เป็นวันที่ 29 เนาะก็ได้มีโอกาสได้ชมตอนที่มีชื่อไอ้อะไรนะ แบบตอนก่อนที่จะเข้าสู่ไอ้เนื้อเรื่องหลักของไอ้ movie ที่ 25 นั่นแหละ ก็ถือว่าเป็นการเข้าใจเนื้อเรื่องก่อนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง มาที่ประเด็นต่อไปเลยดีกว่า ประเด็นต่อไปที่ผมจะพูดนะครับ ก็คือตัวของ end credit เนาะ end credit เนี่ยก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ผมก็อยากจะวิเคราะห์นะว่ามันจะแบบยังไงได้ แต่ช่องเรามันไม่ใช่แบบวิเคราะห์อะไรจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น นอกจากจะแบบทำ part แยกออกมา แต่ผมก็คงขี้เกียจแล้วล่ะ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัว end credit นะครับ ก็นั่งดูได้ก็จะดีมากนะครับ เพราะว่าโคนันแต่ละภาคเนาะก็จะคอยทิ้งเอาไว้ว่าใน movie ถัดไปเนี่ยจะมีบทเด่นของตัวละครไหนหรือเรื่องอะไรที่แบบว่าจะมาต่อ ซึ่งตอนแรกนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้เจอตัวของ จอมโจรคิดเนาะแต่ก็เสียดายหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่จอมโจรคิด เพราะว่าในตัวของ movie ที่20 21เนี่ยเป็นตัวของอามูโร่ใช่ไหม23เป็นของจอมโจรคิด แล้ว24เนี่ยก็เป็นตัวของครอบครัว ไอ ตัวของ FBI อะเนาะผมขอโทษจริงๆที่ผมจำไอ้ตัวนี้ไม่ได้แต่ไอ้25เนี่ยมันก็โผล่มาอาบูโร่อีกแล้วก็ผมตอนแรกผมตีความว่า22กับ25มันเป็นอามูโร่ก็คือซีโร่ใช่ไหมแบบมาแล้วผมก็เลยคิดว่าอะถ้างั้นอ่ะไอ้23กับ26อ่ะมันก็คงน่าจะจอมโจรคิดแต่เราผิดคาดนะครับ ก็ตัวของEnd Credit นะครับมันก็ได้พูดออกมาว่า ซึ่งเราก็น่าจะจำเสียงเขาได้ว่าเขาคือชายจาก องค์กรชายชุดดำที่มีชื่อว่ายีนนะครับเป็นโค้ดลับของเขาซึ่งเขาก็ได้พูดว่าฉันอยากเจอ เชอรี่ซึ่งเชอรี่นะครับก็ไม่ใช่ code name ของใครเลยนั่นก็คือตัวของ ไฮบาระนะครับที่คอยอยู่กับโคนันแทบจะทุก movie เลยก็ว่าได้แม้กระทั่ง movie นี้นะครับเขาก็แทบจะเรียกว่าก็มีบทเด่นนะที่แบบว่ามี moment น่ารักน่ารักด้วยนะครับของไฮบาระก็สำหรับใครนะครับที่ ติดตามนะครับตัวขององค์กรชายชุดดำแล้วก็การที่เรานั้นจะได้เจอบอสขององค์กรนี้แล้วยังเนี่ยใน movie ข้างหน้าใน movie ของปีหน้า ก็เราก็จะได้รู้แล้วนะครับว่า จะมีอะไรที่เนื้อเรื่องมันขยับเขยื้อนเพิ่มขึ้นไหมหรือว่า สิ่งอะไรที่องค์กรชายชุดดำนั้นจะ แบบว่าออกมาก่อความวุ่นวายให้กับ คนแบบว่าตัวละครหลักๆของเราอีก แล้วก็ตัวของไฮบาระจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก็แบบว่าโดนเจาะจงเลยเนาะว่าฉันอยากเจอตัวของเชอรี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะฮะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรละ ก็ถ้าใครนะครับอยากพูดคุยเกี่ยวกับโคนันนะครับก็พูดคุยกัน ในความแสดงความคิดเห็นกันได้เลยแล้วก็ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยก็ ไม่ใช่แฟนโคนันอะไรขนาดนั้นนะแต่ก็แทบจะติดตามทุก movie ที่ตัวของโคนันออกมาเลยก็เพราะว่า ตัวของทีวีซีรีส์นะครับมันเยอะเกินไปแล้วตัวผมก็เป็นคนที่แบบว่าจัมป์ EP ด้วยนะครับแบบว่าดูกระโดดไปกระโดดมานะครับก็ขอโทษด้วยที่แบบว่าบางทีมันก็กระโดดกระโดดมากไปหน่อยจนทำให้รู้สึกว่าดูแบบ เหมือนการ์ตูนขับแบบเอาลงอ่ะทุกคนแบบอ่ะอันนี้ปี8พอแบบอีก2ชั่วโมงถัดมาแม่งปี15อย่างเงี้ยผมก็แบบดูตามแบบการ์ตูนแบบช่องการ์ตูนลงนะครับแต่ถ้าใครนะครับอยากดูแบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยก็ ดูผ่านได้ทาง True ID นะครับแล้วก็ AIS Play แล้วก็ตัวของ Viu นะครับก็ใครนะครับที่เลือกสนับสนุน ช่องทางไหนได้แบบถูกลิขสิทธิ์นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับโคนันเนาะก็เจอกันใหม่ครับสำหรับโคนัน The Movie ที่26นะครับก็เราจะกลับมาอีกกันแน่นอนสำหรับวันนี้ see you bye bye บุยบุย
隠してる仲間外れたちの行列。